สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน แต่เช้านี้ลุงก็จะมารีวิว ดอกกุหลาบให้ชมกันอีกรอบหนึ่งเนาะ คราวนี้จะกะว่าจะเอารีวิวให้ชมกันนานๆสักหน่อย เห็น เอฟ ซี ท่าน บอกว่าสั้นไปหน่อยนึง อาจจะลองดูว่าจะยาว มากแค่ไหน ผมว่าคงไม่เบื่อกัน <laughs> ก็ตามมาดูครับว่าผมว่ามีอะไรบ้างในสวนหลังบ้านในสวนกุหลาบของเรา มีหลากหลาย กุหลาบครับ ตอนนี้เริ่มเที่ยวไว้เที่ยวออกดอกไปแล้ว ร่วงโรยไปแล้วก็มีเริ่ม ออกดอกก็มี หลากหลายพันธุ์ครับ บางพันธุ์ลุงก็ไม่ทราบชื่อพันธุ์นะครับ แต่พันธุ์นี้ดอกใหญ่ๆนี้พันธุ์ชื่อพันธุ์โจจัสโจอี้ครับพันธุ์นี้ จัสโจอี้สีส้มของเราดอกใหญ่ ได้ดอกเดียวครับปีนี้นี่ดอกที่สองกำลัง ออกเป็นดอกจุ่มหน่อยๆหน่อยนึง ไปมาฝั่งนี้ นี่ตัวนี้ก็น่ารักดี ส้มจ้อยๆอยู่ โอ้แมลงวันครับเยอะออสเตรเลียนี่นะถ้าถึงฤดูร้อนกำลังเข้ามานี่นะแมลงวันนี่ครับเยอะ ตอมหน้าตอมหลัง เยอะมากเลยตัวเล็กๆบินเข้าจมูกเข้าปากนี่ระวังให้ดีๆด้วย ทำงานในสวนนี้นะลุงต้องเอาตะข่ายคลุมหัวไว้งั้นไม่ได้ครับ แมลงวันเยอะ หน้าร้อนนี่ นี่พันธุ์นี้ก็สวยดีครับน่ารักดีพันธุ์นี้ นี่สักพักลุงก็จะตัดใส่ใจกันไว้สักหน่อยใส่หน่อยหนึ่งว่าอากาศเริ่มเย็นหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากร้อนมาเมื่อวานก็ร้อนวันนี้ก็ร้อนหน่อย วันพรุ่งนี้เริ่มเย็นแล้วเย็นเย็นก็ตัดใส่กันไว้ได้นานครับถ้าอากาศร้อนแล้วเขาจะอยู่ได้ไม่นาน ในใจกันไม่ถึง สองวันเหี่ยวเลย ลุงเลยไม่อยากตัดนี่ อย่างเงี้ย เจอลมแรงก็ไม่ได้อีกละ หลายอย่างครับปัญหา <laughs> อยาก ชอบเขาก็เลยก็ต้อง ดูแลเนาะ นี่ก็สวยดีนะสีเหลืองๆนี่ พันธุ์นี้ส่วนมากลุงจะไม่ชอบชอบซื้อชื่อพันธุ์เท่าไหร่นะ ชื่อสายพันธุ์ของเขาเนี่ย ดูสีนี้ถือทน สีนี้นะ ได้ใจจริงๆสีนี้ สวยงามดี เวลาแก่มานะเขาจะไม่ โอ้ยแมงวัน ตอมหน้า เป็นสีนี้ ออกส้มๆหน่อย น่ารักดี ดูมาดูฝั่งนี้กันทุกคนดอกกุหลาบดอกจิ๋วของเราดอกจิ๋วนั่นเนี่ย ดูสวยงามมากเลยดอกจิ๋วนะหันดอกเล็ก ได้ใจจริงๆดอกจิ๋วตรงนี้ ถ้าแดดแดด แรงๆอากาศร้อนๆอุ่นหน่อยอย่างนี้นะขึ้นมาปุ๊บเลย ดูสิสวยงามจริงๆทุกคน ลุงเอาลงตรงตรงนี้นะสามปีแล้วปีแรกนะลงแค่ต้นเท่านิ้วมือนะนิ้วมือนิดเดียวกระจิบเดียว เนี่ยขนาดเนี้ยต้นขนาดเนี้ยนิดเดียว นี่พอสามปีต่อมา เป็นพุ่มเท่ากระมังเลยทุกคน สวยงามเลยพักตัดใส่ใจกัน ประดับในห้องน้ำครับสวยงามเลยพันนี้ ต้องต้องเอาเลยมัดไว้นะ นี่ถ้าไม่มัดไว้นะเนี่ยยาวขึ้นยาวขึ้น สวยงามครับ ชื่อพันธุ์อะไรลุงก็ไม่ทราบชื่อนะพันธุ์นี้โทษทีทุกคน หลายสิ่งหลายกุหลาบลุงไม่ทราบชื่อพันธุ์ มาดูพันธุ์นี้ของเราดิพันธุ์นี้นะสีชมพูนี่นะ เมื่อปีกลายปีก่อนนี้ลุงจะถ่ายเซลฟี่กับพันธุ์นี้ทุก ทุกปีทุกต้นเลยทุกทุกปีต้นเนี้ยแต่เสียดายต้นปีปีนี้ดอกไม่ดกเท่าไหร่ทุกคน นี่ นี่ทุกปีลุงจะถ่ายแต่กอด เซลฟี่ต้นเนี้ย ปีนี้ดอกดอกไม่มีแต่รู้ไหมที่ลุงเคยถ่ายทำให้ชมกันเมื่อก่อนที่ว่าเมล็ดของเขาหล่นหล่นหล่นลงพื้น นะลงพื้นดิน ลุงก็ขยายพันธุ์ออกใส่กระถางไว้ ดูทุกคนมาดูนี่ดิให้ดูนี้ อันนี้ ดอกนี่นะจากเมล็ดนั่นนะ นี่ เมล็ดของเขาหล่นลงพื้นดินนะนี่ แล้วดอกก็ออกเห็นไหม ต้นเล็กๆออกมาดอกก็ออกเลย นี่ แปลกดีไม่เคยเจอกุหลาบ อ่า เป็นเมล็ดแล้วก็หล่นลงพื้นดินอย่างนี้มาเมื่อก่อน สักพักลุงว่าอยากจะจะลองขยาย พันธุ์ใส่เอาไปใส่ในใจกันเออใส่ในกระถางดู นี่ นี่นี่ก็ใช่นี่ต้นของเขาเนี่ยเล็กๆเห็นไหม นี่เห็นไหม ตามครับหล่นมาตามเมล็ดของเขา แปลกดี เออ โอ้นี่ก็สวยดี ไปทีนี้เรามาดูกุหลาบเลื้อยกันนะเป็นยังไงบ้างกุหลาบเลื้อย ต้นนี้ก็สวยดีได้ก่อนอื่นเลยนะ ต้นนี้เพิ่งเริ่มออกดอกออกไปจะได้ชุดชุดแรก ชุดที่สองครับนี่ ชุดที่สอง ชุดที่สองเริ่มออกดอกแล้ว นี่กุหลาบเลื้อย รุ่นครับรุ่นจิ๋วนะเลื้อยรุ่นจิ๋ว เริ่มแล้วออกลุงเอาลงตัวนี้สองสองชนิดสองพัน พันแบบนี้ก็มีพันแบบสีชมพูนี้ แบบอยู่ได้ทนนานเนี่ยพันนี้ แล้วก็พันแบบนี้ พันแบบเป็นเป็นดอกออกมานี่ นี่โอ้ยแมลงวันโทษทีมันตอมหน้าตอมตาเลย มือหนึ่งไล่แมลงวันไปมือหนึ่งก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ชมไป แมลงวันตอนเช้านี่เยอะมากเลย นี่พันนี้ก็สวยดีนะทุกคนเลยดิ พันนี้ตัดแจมใส่แจกันได้เนาะสวยดี เออ ไปที่เราไปดูกุหลาบ กุหลาบเลื้อยแบบดอกใหญ่กันลุงเอาใส่กระถางไว้นะ ไปอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้น ไปวันนี้ช่างกำลังมาทำไอ้นั่นเนี่ย ช่างกำลังมาทำอ่า บ้านเก็บของกันก็เลยเสียงดังหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับทุกคนเสียงดังหน่อยหนึ่ง ไปตามมาฝั่งนี้ครับผม ครับนี่ไงครับกุหลาบเลือกุหลาบเลืออ่าเลื้อยครับดอกรุ่นดอกใหญ่ครับ ดูมือลุงดิ ลุงก็เพิ่งจะเอาลงมาเมื่อ สามสี่เดือนที่แล้วนี่เอง พันนี้ นี่ โทษนะเสียงดังไปหน่อยครับดังเสียงดังไปหน่อยหนึ่งช่างกำลังทำบ้านอยู่ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันเนาะ ถ้าเสียงไม่เข้า ในมือถือ มือถือนี่ฉลากของเขาชื่อพันธุ์อะไรเนาะลุงไม่ทราบอันในพันธุ์นี้ ดอกหอมครับหอมดี นี่ไง ชื่อของเขาครับถ้าใครรู้จักอ่านเป็นก็อ่านดูนะ นี่ พีอะไรพีเรียมดีเลมอนอะไรนี่ นี่ ภาษาอังกฤษเนาะ อ่านยากหน่อยแล้วขออนุญาต หอมให้ชมให้ดูก่อนนะหอม อืมหอมอ่อนๆครับกลิ่นหอมอ่อนๆดีอ่อนๆดอกสวยงามครับ นี่ เราขึ้นมาเต็มเลยลุงเราเอาไม้เอาเอาคาน ชั่วคราวทำไว้ก่อนเพราะต้องรอทำสวนกุหลาบใหม่กันจะลองทำคานขึ้นครับ นี่ สวยงามดีครับสวย หวานสีหวานดี หวานสวยดี อืม กระถางนี้นะซื้อมาห้าสิบ ดอลประมาณพันพันกว่าบาทครับกระถางเนี้ย นี่กระถางนี้ ก็เอาดอกให้ดู ภูมิใจเห็นดอกของเขาก็โอเคครับภูมิใจดี อืม ไปเรามาดูฝั่งกุหลาบฝั่งสวนกุหลาบฝั่งนี้กันว่าเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้ อันนี้ก็เริ่ม ร่วงโรยไปแล้วก็มี เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็มี ลมแรงด้วยครับลมแรงด้วยก็ก็อยู่ทนไม่ไม่ทนกุหลาบนะเจอลมนี้ไม่ค่อยได้เลย เห็นไหมฝั่งนี้เห็นไหม นี่ เพิ่งจะได้ออกดอกจูมเล็กๆเอง ฝั่งนี้ ยังไม่เท่าไหร่ครับยังไม่เท่าไหร่ นี่ เพิ่งจะเริ่มเนี่ย ดอกจูมเล็กๆ นี่สีชมพูของเรา นะ ชมพู นี่นี่ดอกลูพินครับสักพักลุงจะถ่ายทำรีวิวดอกลูพินให้ชมกันนานๆเนาะรออยู่ตอนนี้รอให้เขาออกดอกหลายสีอยู่ตอนนี้มีหลายสีครับกำลังออกดอกเรื่อยๆ รอสักพักลุงจะถ่ายทำให้ชมแบบนานๆยาวๆไปเลยเออตอนนี้รอแป๊บหนึ่งครับ นี่กุหลาบของเราสีนี้นะหอมครับหอมมากเลยสีเนี้ยหอมจริงๆเลย หอม อืม ย้ายมามาจากบ้านหลังเก่านะดอกเนี้ยพันเนี้ย ขุดมาทั้งต้นเลย ทุกคน แล้วสักพักก็ลิลลี่นะลิลลี่ก็เริ่มจะออกดอกแล้วเริ่มออกดอกจูมแล้ว นี่เห็นไหม ลิลลี่ของเรา หลายครับหลากหลายพันลุงอลงได้เห็นดอกดอกเห็นดอกเขาแน่ ไม่นานครับไม่นานไม่นาน ไปลุงก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะเสียงดังไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่างกำลังทำบ้านอยู่ ไป ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ